เดี๋ยว นั่นนั่นนั่น
ให้รั่วนะ
เรามาตากมันพีกอีกนะ ครับผม เห็นบอเคยเห็นบอลิโอ
คุณครูเห็นบอ
เอาดีๆได้เอาดีๆได้อย่ากระลึงกึงกลางลงหันได้ ประจักแนวเอาได้เอาประทันได้ ว้าย อย่าให้ได้ทำคดีได้ ชิ ใช่ ถือกระโยกได้สิไปเบิ่งได้นี่ ทำการแสดงได้ สิเอาอันนางเอกคนใดนอมื้อนี้นอ
มากก็ได้ว่าโกสละ
เฮ้ยสิเอานางเอกคนใดนอมื้อนี้คนใดสิถือก่อนเนาะ
เอ้ยคนไหนก็ได้ถ้าเรามีมาเลย
พัชรภาล่องก่อนมึงดู ไผมานก็จะเอาผู้นั้นละเป็นนางเอก โอ้ย
โอ้สลาภาพที่ถูกว่ะ
พัชรภาคือหมาน มานนะแม่บาทเล็ก
มาแล้วค่ะ
นั่นนั่นโอ้มายุรีได้ปลาอะไรนั่นน่ะ
บาทแรกแหกหมาน
ดูสิดูสิปลายังน่ะ
ปลาโหลดแล้ว
ไม่ใช่ตัวยาวๆอันหนึ่งนั่นน่ะ
เนี่ย
นั่นนั่นนั่น
ลูกปากอยู่
ได้นั่งแบบแล้ว
นางแบบแล้วบาทแรกแหกหมานละมาแล้ว
โอ้ยอุกน้ำอันตักดิ <laughs> นั่นนี่แล้วอัน
แต่ตักอยากลงทุน
บ่อยากลงทุนนี่ เอาดาราคนนี้ก่อนซะเด้อ เอานางเอกคนนี้ก่อนเด้อ
ดับสบายฉันยังไม่ มันเป็นยัง ว่าเดี๋ยวเขาว่าจะตีมากระปูมัน
ปูนเบิ่งอยู่เห็นเนาะฮะ ฮะ นั่น
ตัวค่ะสามตัว
ได้สามตัวเฮ้ย พัชรภาได้ตัวหนึ่ง
แต่ยังว่าดีได้หนิมากจุ่มจุ่มมันพอสองบาทมันก็คือว่าแล้วเนาะมันสิหอด5 โมงกว่า
ค่อยๆเก็บไปทีละตัว
ก็เก็บไป
มื้อนี้เสียงเรืออืออึงขนาดเลย บรรยากาศขมุกขมัวอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ฝนจะตกมื้อ เอ้ามันยังไงนะมันเป็นยังตัว
แม่นบ่ ใช่
นั่นทางคุณ
มันเข้าแล้วได้หั่นนะ
คนขาว นี่ไงนี่ไง
นั่นนั่นฉันว่าแล้ว
อีหมอป้าห้อง
บ่แม่น ปาด เสียงเครื่องดนตรี
อีหมอได้เนี่ยใส่สไลด์มาใส่
<laughs>
อีหมอเป็น DIY
โอ้
เอาเนี่ยมันสไลด์แล้ว
เฮ้ยมันใส่ง่ายขึ้นได้เฮ้ยมื้อนี้เฮ้ยมันบ่ได้จกหาหูมันน่ะได้
ฉันไปเอาอันเหล็กนั่นไง มาโขดใส่
คุ้มค่าเนาะถ้าเขามาแล้วเขาก็บ่อยากเมื่อเนาะ
หยกเปล่าหยกกวนมันบด
ม่านเขาอยู่นั่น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  นั่น นั่น มายุลี่มายุลี่ได้มานได้
กุ๊ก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 
เอาคนละบาทเนี่ย ว่าแต่ตีงได้เนาะ นี่นี่ ได้สองตัวรอบนี่
สามตัวน้อย
ได้สามเนาะโอ้ยตา
ได้สามตัวน้อย
ตามือกองไปเห็นสองตัว อันนี้เขามีอันตักมานะจ๊ะ เขาเตรียมจะลงไปท่าทรายนะจ๊ะ เด้นั่นเด้นั่นเด้ แทดแทดแทดได้ ปลาคาบของแต่สะอ้อนสะอ้อนเนาะเฮ้ยเนาะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ใหญ่เฮ้ย
ตากแห้งแล้วทอด
เอาผู้บ่าวเปิดเพลงให้ฟังอีกได้มื้อนี้นะ
ตากแห้งแล้วทอดอร่อยนะปลาคาบของ
ตัวละแม่เฮ้ย จากตัวได้เลยนั่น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  สามตัวแล้ว
เปียกหมดแล้ว
เปียกอยู่แล้วเธอนะ
เพราะว่านางเหงาเนาะ
แต่มันก็สบายดีได้เลย
ก็ยืนมันปวดดี
แมน น้ำขึ้นนั่นแหละ
ขึ้นนั่นแหละมันกินอยู่ นี่มันอยู่มุม
เข้าแล้วด้า นั่นอุ้ย
วืนไปวืนมาอย่างนั้นเลย
นั่นนั่นนั่นปลาใหญ่แน่ๆเลยปาดที่ดูปาดที่ดูเอาขึ้นเอาขึ้นไม่เห็น สลิดสลิดสลิด สลิดสลิด คักคักอีหลีปลาเพิ่งมาใหญ่แท้ โอ้คักอีหลีอันนี้นะ
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วชัดเจนแจ๋วแจ๋วโอ้ยนางเอกมันนี่แจ่ม
จ้าวันนี้
นางเอกนะมันนี่นางเอก
จับแต่ละตัวเรามันจึงได้หลายเทื่อ
สะอ่อนคนมีลีลาด้วยนะ โอ้ยนางเอกปัสสาวะฟ้าได้ตัวหนึ่ง ดูเต้นดัวดัวดูดัวดูดูนั่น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 มีแล้วยังน้อยๆโอ้ยโอ้ยคักกะลีนี่นะ โอ้ยกระจุ๋มกระจิ๋มกระจุ๋มกระจิ๋ม
นางเอกหานางเอกเร็วๆ หานางเอกเลย
กระจุ๋มกระจิ๋มมาก
มาเลย ทีละตัวก็ได้เขาถึงว่าได้เยอะ
อย่างน้อยๆก็มีตัวใหญ่ขึ้นแล้ววะรอบนี้เนาะ
เนาะ
มันก็พอเอาเด้บ้านละตัวสองตัวก็ได้มันใหญ่มันปลาปิ้งนะแม่นความใหญ่น้อยว่า
เมื่อเช้ามันได้หลายเลย
ฮะ
บอกกำลังจุ้มยาน
เออมันเข้าเร็ว เต้นดงเร็วนั่น
อ่า
นั่น
ออดออด
โอ้
ออดออดก็
โอ้ย
มันสิกระตับอีดีอยู่ดอกจัก
สลิดสลิด
จ้ามา โสเปียกเลยนะดูสิเปียกหมดเลยนี่
เดี๋ยวบาดได้ตัวใหญ่ๆอีกคนเด้อสิเอา เต้นนะแม่อันนี้ก็ดีเต้นนะแม่อันนี้ก็ดีดงดงนั่นโอ้โห โอ้โหขาวหุงขาวหุง สร้างนางเอกสลิดเนี่ยพอเห็น สลิดสลิดสลิดน้ำเออพวกนี้พวกนี้ของเทเด้อทางนี้นะเด้อจ้านางเอกอีหลีได้
แล้ววันนี้เป็นนางเอกแล้ววันนี้
เธอไม่อยากเป็นบ้างเหรอ เดี๋ยวสักหน่อย6 โมงเธอจะเป็น
ตอนนี้ขอจะเป็นก่อน
เออตอนนี้ให้นางเอกมายุรีไปก่อน เดี๋ยวพัชราภาจังเป็นนางเอกนะ โอ้ยบ่เสียงสิกเลย
เธอไปดูเลย
โอ้ยฉันคาเบิ่งพัชราภาอยู่ โอ้หลุยเอ้ย จังน้อยน่ะดานเมื่อยจึงมาตึก
เขามันถือกับบ่เมื่อยได้ทุกคน
<laughs> มื้อเช้าหอดเมื่อยผุนบ่เฮ้ย
มือก็ได้บ่เห็นที่ไปยกอยู่อันนั่นนะ
ละหอด6 โมงได้มื้อนี้นะ
แม่สมองมันคือมือได้สอง
เออบรรยากาศมันเป็นแนวนี้ซื่อๆจั่วจั่วนั่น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 ขาวแวบวับวับตัวใหญ่ๆนั่นนั่นนั่น เร็วเร็วเร็ว
ดูนะจ้านี่
โอ้ย
ดูนะจ้าดูนะจ้า
โอ้ เอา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 ค่ะค่ะค่ะ
เอานะคะ
ป่าอย่างเฮ้ย โมเมนป่าเปลี่ยนเนาะ
ไม่ใช่ปลาขาว
จากกองเพียงลอยมานำหนำน้ำในนี่เนาะ
มีเบิร์ดเลยน้ำคืนเนาะ เดี๋ยวพัสลาพาเยอะเหรอ
พัสลาผ้าเอ้ย แข่งกันดูเฮาก็ได้ จวกเจียกจวกเจียกเลยบ่ หัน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 
สามตัวเอง
โอ้ยอร่อยอร่อยสามตัวก็งาม
สามตัว สามแบบ
สามตัวก็งามเด้อจ้า
ปลาสวย
โมแมนสามตัวบล็อกจอกแจกเด้อสามตัวงามสันบริทายท่านบางอย่างหั่น
มันกระถือข้างนอกบนนี้ ถือตัวเดียวเอง
สองตัว โอ้ย เสียดายบางยา ยึ่งใส่อย่างดีเลยบางยานะ ยึ่งใส่
อุตส่าห์ลงทุนเปียกบ่ได้คู่เว้ย
ยึ่งใส่คักแน่ ยึ่งฮอดเห็นตัวปลาคักแน่ บัดแล้วพัดลืมกดกล้อง โอ้ย มือก็ได้ บ่ได้เรื่องแล้ว มาได้อ สิเอาใหม่ได้อบัดนี้
ใหม่จ้า ใหม่จ้า
แวบอยู่
สองตัว
โอ้ย บาดจังๆ พัดบ่ได้กดนี่
สองตัว
เริ่มเซ็งตัวเอง บาดจังๆ พัดบ่กด กดบ่ทัน ก็เซ็งตัวเองจักหน่อยอยู่มื้อนี้ มื้อนี้เดือนสิแจ้งกว่ามื้อคืนนี่เด้อค่ะ เริ่มสว่างแล้วนะจ๊ะ
ค่ำแล้ววันนี้ ไปหาคู่แล้ว
เป็นแพไปแล้วบ่ เข้าแล้วฮะนั่น เอาใหม่เนี่ยนะ ให้แก้ตัวเนี่ยนะ บาดจังๆ อย่านะ ลืมกดนะ นั่น อ้าว บาดนี่ ได้แล้ว ได้แล้ว
เอาไหม เอาไหม
อ้าว เห็นแล้ว บาดนี่กดคักบาดนี่
โอ้ ดู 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 ดู
อยากน่ารักแบบนั้นจัง
จ้าพี่น้อง
บางยาเลยลืมกดพี่น้องเอ้ย ถือกบโคบก็ได้เฮ็ดจังใดแหละ เสียดายอยู่
คนเอาเป็นบ่แม่นผู้เชี่ยวชาญเอาแล้วนะ
บ่ คนเอาตั้งใจเอาแบบนี้ บ่ถนัดตัก
บ่ถนัดการตัก เอามากูบต่อไว้
เอามาโกบต่อไว้อยู่แนวตักนี่ คักเด้ ม่วนคักเด้ แล้วนะ บอนเข้ามาแล้วได อีหลีใด สันว่านะ
แม่นบ่น้อ ตัวกระยกบ่น้อ
บ่ได้ตัว สันว่ามันโดดมา น่ะ โอ้ย ตาดีกระโดด
ลม ลม ลม
คักเนาะเฮ้ยเนาะ
รักนะคะ น่ารักนะคะ
เอาน่ารักเถินพัชรภาเอ้ย
นั่นไง พัชรภาก็น่ารักแล้วนั่นน่ะ
ตัวเดียว
เพิ่นจะโยนออกไปไกลๆ
อู้ อู้ มาเยอะเลย
อ้าว สี่ห้าตัว
นั่นคักเด้อ
ตัว
เต้นอีกเลย ไปอีกเลยดาของเพิ่นนะ
สารภาพเป็นคนใจบุญสุนทาน
<laughs> ปล่อยไปนำตลอดเนาะดา ใจบุญเกินไป
บัวหน้าเธอยังว่าอยู่มาแต่แง
อ่ะ แม่นหยัง
ว่าแต่ว่าสารภาพ
อุ้ย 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 น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม
บัวหน้าเธอยิ่งว่าฉันอยู่ อาสัตว์ก็ลืม ฉันลืมข้าว ฉันลืมข้าวนะคะขออภัย แกก็ไปตัดเอาออกมา
เออ
แกไปบอกแล้วมาค้อนมาทับหัวมันนะสู
เอานี่
นางเอกแล้วพัชราภาเป็นนางเอกแล้ว
อันนี้ก็นางเอกคือกันเต้นดงเดงดงเดงเลย
อ้าวมาค่ะมาค่ะ
นั่นนั่นนั่น ระวังคุณออสนะนั่นคุณออส
คุณออสคุณออสมาก่อนเลยคุณออส
มาน้อยก็มานะ
มาหน่อยก็มา
อะไรคือมาน้อย
จากน้ำมัน
ครั้งแรกนะที่ฉันทำเธอ
หลังจากปล่อยเธอไปตั้งหลายรอบบ่ โอ้มันนี่ชิยกได้ยาวนานขึ้นอยู่หรอกมันหุง
อะไร
สว่างท้องฟ้าสว่าง
เปิดสปอตไลท์ให้เราแล้ว
อู้แล้วละ จวดจวด ลุ้นลุ้นลุ้น ขาววับวับวับ
วับไหมวับไหม
วับบ่วับ
วับอยู่นะวับอยู่
วับอยู่วับอยู่
อ้าววับวับวับ้
นั่นเด คักคักคัก
อ๋อมาแล้วจ้ามาหานางเอก
เอาให้เบิร์ดเดอร์นั่นทั้งเทิงหัน
มาหานางเอกนะจ๊ะ
ง่าย
ไม่งั้นนานๆทีจะได้เป็นนางเอกขอโดนหน่อยนะ
<laughs> ให้มันคือได้ไหมเนาะ สมบทบาทได้ไหมเนาะ
บทบาทนางเอก
<laughs> เข้าเลยได้หันละ หนะเพิ่นน่ะเศร้าแล้วเศร้าอีกยังบ่ได้ยก
เขาเอามาตำมานี่เหรอเนาะ
โอ้ย มันก็ไปเบิดเลย
ไม่ไปไม่ไปอยู่ที่เดิมนั่นน่ะ
นั่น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 
น่ะ
นั่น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  ว้าย
กูต้นกระห้าบางทีต่ำเนาะเอ้า
ฉันก็ยามันไปเลยเนาะ
ไม่ไป
โหลดสู้นสะดุงอยู่แบบอยู่
สลุงฉันมันทุ่งอยู่ สลุงฉันมันทุ่งอยู่มัน ยกขึ้นมาแล้วมันขึ้นอยู่
มันเต้นออกอีดีนะฮะตัวใหญ่นะท่านว่าอันโยกไหวนะเฮงได้หลายก็นี่
ขออภัยน้ำมันเยอะ
<laughs> สู้นจะลุงสามเถื่อยังมาโยกอยู่ลุยดึงสาวมาสาวมา
เขาต้องเอามาทำ
มาแล้วล่ะเฮ้ย
อ้าวไม่ตีงนะเนี่ย ไม่ตีงนะเนี่ย
ฮันดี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 
มา จ้ามาจ้า
โอ้คำมาพัดเลิมอัน
ตัวเล็กลงเล็กลงแล้ว
ตัวเล็กลงหรือเปล่าฮะ
ตัวเล็กลงแล้ว
แม่พัชราภาเป็นยังไงเนาะ
พากับกายจะเป็นนางเอกแล้ว